วัสดีครับสำหรับโปรเจกต์การทำกังหันลมร้านกาแฟของผม หลังจากที่ผมได้มีการประกอบตัวแบริ่งตุ๊กตาสำหรับยึดตัวเพลาหมุนแกนใบพัดแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะทำการเชื่อมตัวโครงหมวกด้านบนของตัวโครงกังหันก็มาถึงการประกอบตัวเพลาที่ใช้เป็นแกนสำหรับหมุนใบพัดนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยผมก็จะนำโครงหมวกด้านบนเนี่ยไปทำการตัดเป็น curve แล้วก็นำมาเชื่อมเป็นลักษณะแบบนี้ก่อน
ตัดเหล็กเป็น curve สามเหลี่ยมเข้าหากันเสร็จแล้วครับ ถัดไปผมก็จะนำมาเชื่อมบนโครงด้านบนกังหันให้เป็นรูปหมวกนะ
เชื่อมโครงหมวกกังหันด้านบนเสร็จแล้วแล้วครับ ถัดไปผมก็กำลังทำการเชื่อมคานแบริ่งเพื่อสำหรับใช้ทำการยึดตัวแกนหมุนใบพัดตรงจุดนี้ครับ ซึ่งผมก็จะต้องมีการกำหนดระยะไม่ให้มีการโผล่ออกมานอกเหนือจากตัว curve สามเหลี่ยมตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการเชื่อมคานแบริ่งสำหรับยึดแกนเพลาใบพัดกันครับ
เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการเชื่อมคานแบริ่งที่ใช้สำหรับยึดแกนเพลาหมุนใบพัด ในคลิปถัดไปเดี๋ยวเราจะมาตามกันต่อในเรื่องของการทำ cover มาปิดตัวโครงหมวกด้านบนรวมไปถึงการกำหนดระยะรอบของตัวแกนเพลาหมุนใบพัดนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อในคลิปถัดไปนะครับ